สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้องจ้าเมื่อนี้ วิไลสิพาออกมาตรง เมื่อวานนี้ออเดอร์ของน้อง10,000 ดอกเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้10,000 ดอกวิไลเอาอันวิไลมาซอยตัดแต่ว่าวิไลบ่ได้เอา <laughs> ขากล้องมาตั้งก็เลยบ่ได้เห็นเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานวันอาทิตย์น้องตัดไปได้หมื่นพากันตัดไปได้10,000 ดอกเมื่อนี้ อันเขาเจ้าเอาออเดอร์เพิ่มเนาะจ้ะเนาะก็เลยมาตัดอีก 3,000 2,000 3,000ดอกเพิ่มเนาะจ้ะมื่อนี้วิไลกับสิพาพี่น้องมาตัดดอกดาวเรืองเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดเพราะว่า น้องเพิ่นสิเฮ็ดสวนผสมผสานกะซุ่มพี่น้องกันเนี่ยจะเป็นญาติๆกันเนาะกะพ่อเพิ่นก็เป็น พี่ชายผู้ที่เป็นลุงผู้ที่วิไลซื้อเฮียนเพิ่นต่อเฮียนที่วิไลอยู่ซุมื้อนี่ล่ะจ้ะเฮียนที่วิไลซื้อเพิ่นต่อนี่ล่ะบัดนี้เพิ่นก็เฮ็ดสวนผสมผสานเนาะปลูกดาวเรืองนำแล้วก็ปลูกพริกนำแล้วก็ปลูก หน่อไม้ฝรั่งปลูกบักเขียเคียเนาะจ้ะเนาะ ผสมกันไปในช่วงที่บ่เป็นหน้าไร่หน้านาเนาะกะหน้าไร่ช่วงนี้ก็แม่นหน้าไร่ก็อ้อยแต่ว่าอ้อยก็ตัดแล้วพี่น้องจ๋าอ้อยเขาเจ้าก็ตัดแล้วแต่ว่าหลังจากอ้อยตัดแล้วหลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วแล้วก็ตัดอ้อยแล้วก็เขาเจ้าก็เฮ็ดพืชผสมผสานจังซี่เนาะจ้ะปลูกดอกไม้ขายแล้วก็ปลูกบักพริก แล้วก็ปลูกบักเขือเคียแล้วก็สิมี หน่อไม้ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ กะมื้อนี้ก็ตัดบ่หลายก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะมาวิไลสิพาไปตัดดอกดาวเรืองไปเฮ็ดพวงมาลัยจ้ะ งั้นมันลุงเอาบักแตงไปขายแตงมันจะใส่ผู้ได้ปลูกบักแตง
พูดหน้าอย่างหวันเด้
ฮะ
ถูกนักการกับหน้าอย่างหวัน
โอ้
มันยังเฮ็ดไป
มันจะขยันเนาะ มันไม่ลูกไม่เมียบ่เหรอเนี่ย
ใช้ลูกอ่ะ
เออ
เอาเลิกกันมาเด้ครับไปเศร้าปี
โอ้
สบายสบาย
มื้อนี้นั่นมันบ่ทันอันนั้นหรอก
เมื่อวานที่ดอกคุณ
ว่าวันอาทิตย์เนาะมันวันแยกกันนับมื้ออีก3 มื้อนะอีก3 มื้อแยกกันอีก3 มื้อมื้อนี้วันศุกร์นับไปกันนะอีก 3 มื้อ
นับแล้ววะที มื้อนี้พอดีแล้ววะที
วันจันทร์ว่าซั่นว่าเพิ่นว่า
เอาไหม
มันบ่คือว่าสิเป็นหมู่บ้านกันแล้ว
หมู่บ้านคนมาหลาย แต่ว่าหมู่บ้านนี่โอ้ยขันมานี่คนเยอะเลยก็ดีเด้ มีคนเยอะ
บ่ฮู้กันแล้วเพิ่นก็เล่งใส่ตะวันจันทร์อย่างเดียว
มื้อนี้ละแท้ๆแล้ววะที โอ้ยขาด
บัดขี่รถมาเอ้าดอกมันขึ้นหน่อยก็เก่ามันก็บ่หลาย
ไม่ได้ทักไปบอกกันเนี่ย มานะคะวันนี้กำลังจะตัดดาวไม่ได้มาเลยค่ะ
หมู่บ้านบ่แม่นเต็มอยู่
จ้าเต็มเลยหมู่บ้านเป็นหมื่นดอก บ้านอื่นก็มาเบิ่งก็โอ้ยเธอก็ได้เฮ็ดงานแบบนี้ ก็เจ้าถามก็ต้องเอาให้ฟัง
เจ้าถามว่าเฮาเฮ็ดจังไดจังได
เฮาเฮ็ดแบบใดแหลกเริ่มลงที่ใช้ร่องพื้นด้วยหยังไปจังซั่นแหละ
ลองปืนอีหยังเอาอีหยังลงไปเพิ่นบอก
จ้าขี้ไก่ขี้งัวไปซั่นแหล้ว ขี้คอก
ชาดไม้ร้อยไว้อย่างดีเด้สิขาดเอามาใส่
มื้อมันจ้าต้องใส่ช่วงนี้แหละเพราะว่า
ตอนเช้าตอนแลง
สภาพอากาศแบบนี้ไม่ให้การไม่ให้ช่วงเช้าหรือช่วงแลงก็บ่ให้
ให้แต่เช้า
เพราะว่ามื้อนี้ว่าสิจอดปุ๋ยตอนแลงก็เลยต้องให้น้ำตอนแลงอีก ต้องปุ๋ยอีกตอนแลง
มันดอกบ่ทันเต็ม
เสียดายเนาะ
มันคงจะขั้นสิตัดมื้อนั้นมันก็ตัด
มาได้ดีนี่เอาบ่หน่อยนี่ จ้าเอาดอกน้อยนี่ดอกใหญ่บ่ต้องเอาเลยนี่ นี่อันนี้
นั่นล่ะเอาอยู่แต่ว่ามันบ่เต็ม
ดาวอะไร เรียกดาวอะไรค่ะ
น้ำมันจังได๋น้ำ ต้นหมู่นี่มันบ่ใหญ่คือต้นหมู่นั่นเนาะ บ่สูง รวมเด็ดเสร็จจักเดือนแล้วนี่
อันนี้เราปลูก10 มกราเนาะ
10 มกรามกรากุมภา
มกรา นี่ก็เริ่มตัด
มีนา
ปลายกุมภาเถอะดิปลายกุมภาได้ตัดแล้ว จ้ะนี่ก็มีนาเขามากลางเดือนแล้ว อายุมันก็อยู่กับเฮาอยู่นี่ประมาณนั้น
2 เดือน
จากที่เอามาปลูกกับเดือนกว่านึงเด้ เพราะว่าปลูกกับ10 มกรา10 กุมภาก็เป็น1 เดือนเนาะ
เอาตัวน้อยมันมาปลูก
จ้ะ เอาไม่2 เดือนแล้วตัวนี้เพราะว่า10 กุมภา
มัน2 เดือนแล้ว
จ้ะ10 กุมภากับ1 เดือนเนาะเอามาอยู่กับเฮา
นี่หมูนี่ตัวนอนน้องบีเขาเอาใส่อันนั่นแหม ใส่พวงมาไล่เนาะ สีหมูนี่ บ่ว่าแต่แมงกิโน่นน่ะแมงหัวสร้างบ้านแมงหัวสร้างแม่น้องบี อันแมงสร้างเขาเอิ้นแมงสร้างนี่แม่นบ่นี่ หมู่เฮาเก็บกินน้ำต้นอันมะขามแปะตะกี้แหม แม่น <laughs> แม่นเขาพากินหยังก็กินสมัยตะกี้ พากันกัดกินเฉย ญาติกันกินได้ด้าพ่อด้าแม่กันก็เอาว่าแต่ได้ญาติกันกิน
นำกอมกอม
<laughs> สมัยเป็นเด็กน้อยว่าติ อู้อันนี้ดอกมันหลายเนาะดอกมันหนาขึ้นหลายเนาะ ความใหญ่ความทนดอกมันนี่มันสิทนกว่าดิ
ต้องเพิ่มปุ๋ยเพราะว่าดอกมันหลายแล้ว ลงเนี่ยเขาต้องเพิ่มปุ๋ยเข้าไป
อันนั้นเป็นป่าบักพริกเดี๋ยวจะถัดไป บ่แม่นสวนเจ้าของดอกพี่น้องจ้าสวนของลุง <laughs> ว่าสิมาซอยน้องตัดอัน ท่านตะวันมื้อนี้ออเดอร์หน่อยออเดอร์ว่าถึงหมื่น มื้อก่อนมาตัด บ่ได้เอาโทรบ่ได้เอาขากล้องมาเลยบ่ได้
สนุกเลย
เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
การที่ดีมากเลยเนาะ
ฮะ
เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก เดี๋ยวไป
กินขี้ปี้นอน
ท่องโลกเนาะ ท่องโลกกว้าง
มาเนียน 2-3 มือตัดท่านอยู่ตีสองคนผัวเมีย
จ้า เอาหมูมาสวยบ้างผู้ใดบ้างที่จะเอาคนมาซอย
แต่ว่าตากับยายคือสิแพ็กบ่ทันดอกหัวหมุนเลยผู้แพ็ก
อันผู้แพ้กันได้หมูคุณยายเทงยาย
มื้อนี้พนักงานบ่มีสองเฒ่าว่าซะผู้แพ็ก
โอ้มันก็ จ้าเอาสองเถา
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองว่าติ <laughs> ดอกมันงามให้ ดอกเท่าใดกับพี่น้องคะเศรษฐกิจพอเพียงเนาะปลูกทุกแนว
ทุกอย่าง
พริกบักเขือเคี้ย ดอกดาวเรือง ดอกจักบาทก่อนนุบี
ดอกละ
ดอกละ50 ตังค์แม่นบ่
จ้าถ้าเป็นโบก็80 ตังค์ถ้าเป็นดอกโบ วันนี้ก็2,000 ดอก
มื้อนี้2,000 ดอก
จ้าเมื่อวานได้หมื่นอยู่
เมื่อวานตัดหมื่นติ
จ้าตัดได้หมื่นกว่าดอก วันนี้คือเพิ่มเติม
มันก็บ่จะค้ำตัดไปแล้วน้องๆมึงเนี่ยมันก็นอนจังซี่
จ้าอันนี้ยังไม่ทันได้
มันบ่ทันได้จังซี่มันบ่ทันได้บานเต็มเนาะ
นี่ จ้านี่สิเอาเบอร์นี่เบอร์รุ่นนี้บ่นี่
เอออันนี้กีบมันบ่ทันได้บาน
เป็นมาลัย มื้อนี้เป็นอัน ดาวเรืองมาลัยมื้อนี้ ก็เลยเอาดอกตุ้มน้อย
นั่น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 
นี่เบอร์ใหญ่อยู่นะ ประมาณนี้
มือเยี่ยมมาตัดนั่นโอ้ยอย่าไปบอกพ่อใหญ่ว่า ฉันไปชมสวนดอกไม้สุกมือว่าสิทำบ่แท้มามือเดียว
สีสันเบ้อ สีสันสดใสได้มื้อนั้นเนาะหนูว่า
<laughs> แมน
งามอีหลี
มันดอกใหญ่
แล้วมันก็แบบจังได๋ล่ะมื้อนี้มันโอ้ยหนูว่าดอกไม้หนูสิโทรมอยู่นี่ มันต้องได้รับปุ๋ยซะแล้ว
ช่วงนี้แดดมันคักน้ำเนาะ
แม่นอีหลีล่ะได้ข่าวว่าสิมีพายุซ้ำ
แมนมาสิล่มซ้ำ
หาแนวมาประคอง
มื้อนี้ออเดอร์หน่อยพี่น้องคะบ่ได้ซอยน้องดอกมื้อนั้นมันตัดอดบ่ได้ อดที่บ่แม่นว่าอดพอขยันเด้ค่ะพี่น้องคะอดพอเห็นความงามของดอกไม้
บอกง่ายๆคือคันแขวบ่
<laughs> มันคันแขว
บอกง่ายๆมันคันแขวแล้ววะดิ
บอกง่ายๆมันคันแขว รวมหมดจักงานนี่งานหนึ่งบ่
หนูว่างานกลัวนี่แหละจ้างานกลัว5,000
งานกลัว
ต้น จุได้ 5,000 ต้น
5,000 ต้น ระยะความเก็บยาวปานใดโนบี ที่เฮาได้แบบว่ามัน หมดเก็บได้โดนปานใด
อ๋อมันสิได้อยู่คันเฮาดูแลต้นดีมันได้3 เดือนพุ่นเด้
3 เดือนบ่
จ้า แต่ว่าหนูว่าโอ้ยอาการต้นหนูมัน
ว่าเอียว่ามื้อนั้นมันซืนเนาะมื้อนี้มันละเป็น
จ้าหนูก็ว่าอยู่มันเดี๋ยวหมู่บ้านน่ะคนมาชมโอ้ย ดอกไม้บ่งามแล้วยังมาพากันมา
เออ
เสียดาย แรกๆก็มันสดใสดีอยู่
เพราะว่าช่วงมหันอากาศมันเย็นเนาะ
จ้า
อากาศมันหนาว อันหมูพันธุ์สีน่ะมันเหลืองเออเหอเคลื่อนนั่นโพดเนาะ
มื้อนั้นเพิ่นเอามาให้ทดลองว่าพันธุ์นี้มันเป็นจั่งใด ปลูกแล้วแต่ว่ามื้อนั้นมันทนทานเด้ ทนโรคทน
หมูสีเหลืองเข้ม
จ้า
อันนี้มันสีเหลืองอ่อน
อันนี้มันออกสีออกอ่อนแออยู่ แม่งก็ชอบอีกตั้งหาก
แม่งชอบแนวหมู่นี่ติสีแมน
แมงก็ชอบสีแต่ว่าเพราะว่าเฮาปลูกใส่กันเบิ่งเฮาเลยรู้ว่าแมงมันบ่ค่อยไปตอมหมู่นั่นนะ
แม่งมาตอมแตะหมู่นี่
จ้ามันบ่ค่อยไปกัด แมงนู่นกลางคืนนั่น มาเบิ่งนี่เต็มบัดนี้
กินนู่นหน่อย
จ้า
กินนู่นดำเฮาคือกินนู่นเขียว
นู่นดำน้อย
โอ้
บัดเฮาไปเบิ่งสีส้มพันบ่มีเด้ บ่ค่อยไปกัดปานใด ดูแลง่ายอยู่
ฮะ บ่ มือแย่มาตัดคือเป็นสีดอกใหญ่ๆหลายอยู่
งามเลยเนาะ
เออ แต่แย่เห็นแย่ก็อดบ่ได้เนาะ
งามไว้อยู่บ่
งามคือแย่นี่เนาะ
แม่นจ้าจ้าจ้า
<laughs>
มาชมล่ะ
อันป้าอัน หน่อไม้ฝรั่งอยู่ทางใดซั่น
จ้าน้องไอ้ฝรั่งอยู่ทางๆขึ้นไปนั่น
โอ้
ห้องนึงดอก
หมดละติ
จ้าเลี้ยงไว้หันเขาแนวนำ
บานนี้เฮ็ดแต่บักเขือเทศ
อันนี้เฮ็ดบ้าง อิตาลี ก็จะปลูกบักพริกอิตาลี
<laughs> เฮ็ดแล้วก็มาแพ็คจังซี่ล่ะพี่น้องจ้าแพ็คหนึ่งแพ็คละ50ดอกอยู่เนาะป้าเนาะ
จ้า
แพ็คมี
จ้า
ใส่นั่นใส่นี่
แม่น
อยู่เมืองฟุตบอลล่ะลุง
หนีมาจาก
มื้อนี้ออเดอร์ 2,000 ว่าติมื้อวานออเดอร์10,000พี่น้องคิดเบิ่งว่าออเดอร์ 2,000 ก็ตาลายพอแห้งแล้ว
ได้
<laughs> ออเดอร์10,000ผู้เฒ่าสองเฒ่านั่ง <laughs> วิ่นย้อนดอกไม้
เปลือกคือเก่าบ่
เอานี่มันออกติโนบี
เอาหีบใบออกให้แน่เพิ่นป้าสิจุเอา
เอาใบออก
เอาสัน เอาหนูหีดดูเอาเด้อสันเลือกเอา
จ้าจ้าหีบมาเลยบ่ได้เรียก
หีดมาเลยบ่ได้เลือก
เป็นกาวานเอาดอกน้อยสุดมันต้องบักใหญ่สุดคือเก่า
มันดอกน้อยบ่ได้ดอกป้ามันงามเมื่อแรกที่หนูมาพอหนูสอนหนูไปเว้าให้พ่อใหญ่มักฟังว่า
มันบ่มีดอกน้อย บัดที่นี่
อันฉันไปเล่นสวนดอกไม้ <laughs> ทายไปเห็นเราเบิ่งเราก็ว่าเออพี่บ่าไปพอดอกไม้แล้วว่า
อันนี้ได้ก่อน
พอส่งไปให้พ่อใหญ่เบิ่ง
โอ้แฟนเจ้า
แนวปกติเห็นดอกไม้อยู่ไสกันแล่นใส่ปานนั้น แนวบ่เคยเห็น
ญาติฉันปลูกนะเนี่ยคือบ่ว่า
มาพี่น้องมาแพ็คส่งใส่ก่อนหนูพี่
ปากคล้องตลาด
ปากคลองตลาด คือว่าอยู่นี่อยู่โกสุมเด้พี่น้องจ๋าโกสุมมหาสารคามแพ็คลงปากคลองตลาดว่ามันสิแพงขนาดใด
มันจิจัง
แม่น
เอาเข้าเบากันเข้าไปในหันเลย
นี่เดี๋ยวหนูก็เปิดเจ้า
เอาข่อยคือบ่หนักข่อยลืม
ฝาก
ข่อยจุ
หยัดใส่ ดูใส่เลย
โอ้ยเธอรับตัวเอง
เอามันกับเพื่อนจนลืมไปเด้โยนไปเลยเด้อป่าเนาะ
จ้ะ
โยนไปเลยเนาะเป็นหยังดอก
แม่น โยนอย่างเดียวเลย
ถ้ากองมาทางข้างเอียงไปเอียงมาผู้เฒ่าสิวิ่งก่อน <laughs> เห็นแต่เขาขายในพวงมาลัยดอกน้อยๆพี่น้องจ้าแต่ว่าน้องข่อยปลูกได้ดีค่ะงามคือข่อยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เฮ็ดหยังกินพ่อครัว
บอกว่าดิผัดหน่อไม้
โอ้หน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่ง ผัดไข่ไปแต่แล้ว
เลี้ยงไก่ไข่
สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละจ้าพี่น้องจ้าวิไลก็ขอบคุณพี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อจ้าเดี๋ยวซอยป่าเราคัดเรียกแป๊บนึงขอบคุณพี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนนะคะเนาะให้ร่ำให้รวยเด้อจ้าอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณค่ะ